สอบถามกันเข้ามาเยอะครับว่าแบบนี้รับไหมครับ แบบนี้รับไหมครับ แบบนี้ราคาเท่าไหร่ ฟังทางนี้ครับ โตหลงกรุงขออนุญาตชี้แนะสำหรับใครที่มีเหรียญเก่าโบราณหายากแล้วคิดว่ามีราคาสูงเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนหรือหลักล้านฟังทางนี้ครับพี่น้อง สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยครับ แต่ก็ดีแล้วครับจะได้อธิบายให้เข้าใจและจะรู้ไปด้วยกัน ดีกว่าเผลอไปลงขายในกลุ่มของนักสะสมนะครับ เดี๋ยวโดนสวดยับภาษานักเล่นพระเขาจะเรียกว่าสวดนะครับ หรือวงไก่เขาจะเรียกว่าโดนจิกเละกันเลยครับพี่น้อง เลยอยากขอมาทำความเข้าใจและอธิบายให้เข้าใจทั่วๆกันนะครับว่า การที่เรามีเหรียญโบราณหรือปู่ย่าตาทวดให้มานั้นใช่ว่าจะมีราคาเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักพันกันทุกเหรียญนะครับ อยู่ที่ว่าเขาจะเล่นกันแบบไหนนะครับ อย่าไปเอาประกาศจากช่อง YouTube ที่ประกาศรับซื้อให้ราคาแพงๆ แต่นั่นหมายความว่าเราควรจะดูให้จบเสียก่อนนะครับ หรือไม่เนื้อหาสาระที่เขาต้องการนั้นอยู่ประมาณท่อนกลางๆหรือท้ายๆนะครับ ไม่ใช่ไปดูเสร็จปิดโทรศัพท์เอาละเว้ยเฮ้ยเรามีแบบนี้ คือช่อง YouTube ใช้รูปของเหรียญหรือแบงค์ของเหรียญที่เป็นปกติที่ทุกคนมีนี่แหละทำให้หลายคนเข้าใจกันว่าตัวเองมีแบบนั้นและราคาสูงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับนี่เหรียญ1 บาทอันนี้นะครับ ดูแล้วโหโหเก่าโบราณออกแนววินเทจกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าดูแล้วเหมือนจะมีราคาสูงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เหรียญ1 บาทนี้ จริงๆถ้ามีราคาและที่นักสะสมตามหามาก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปออกไปหลายครั้งแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะแนะนำกลุ่มให้นะครับ กลุ่มที่จะเข้าไปดูแล้วก็ไปเรียนรู้กันนะครับ ว่าเขารับกันแบบไหนซื้อกันแบบไหนประมูลแบบไหนนะครับ ก็จะมีห้องเหรียญอาณาจักรธนบัตรไทยซื้อขายประมูล แล้วก็ห้องเหรียญรักลมหายใจลองเข้าไปชมกันดูนะครับ นี่นะครับกลุ่มซื้อขายเหรียญกษาปณ์ธนบัตรเก่าและของสะสมทุกชนิดนะเข้าไปดูได้เลยครับ ในนี้ผมก็จะมีเคยลงซื้อขายนะครับลอง search ชื่อผมดูเห็นไหมครับนี่ search ไปว่าโตหลงกรุงก็จะไปเห็นการซื้อขายกันในนี้นะครับ หรือเป็นห้องรวมซื้อขายเหรียญธนบัตรของสะสมก็เช่นกันนะครับนะใครอยากรู้ พิมพ์ search โตหลงกรุงก็จะมีขึ้นมานะครับว่าเคยมีประวัติซื้อขาย น่าเชื่อถือหรือไม่ยังไงก็มาเช็คประวัติแบบนี้ได้นะครับ ก็มีกลุ่มมือใหม่สะสมเหรียญขายประมูล อนุรักษ์เหรียญกษาปณ์ไทยนะครับนี่แล้วก็ห้องประมูลขายเหรียญกษาปณ์นะครับ ทั้งหมดนี้นี่คร่าวๆนะครับนะสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดดูกันว่าเขามีการเล่นเหรียญกันแบบไหนยังไงนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจและก็สามารถเข้ามาลงประกาศขายกันได้เลยถ้าใครมีนะครับ คือจะได้สนุกเรียนรู้ในห้องเหล่านี้ก็จะมีผู้แนะนำให้นะครับ มีระดับปรมาจารย์นะครับ คอยบอกคอยชี้แนะ ซึ่งก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ ติดตามเรื่องราวดีๆ ได้ที่โตหลงกรุงแชร์ทุกเรื่องราวเพื่อสาระและบันเทิง